สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ แล้วคิดถึงคุณครูโยหรือเปล่า คุณครูโยคิดถึงเด็กๆทุกคนเลย วันนี้คุณครูโยมีหนึ่งเพลงมาฝากเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเต้นพร้อมกับคุณครูโยนะคะ
ท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ส่ายและโยกโยกและส่ายโยกยุกยิกให้ดูวุ่นวายทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง
อ่าเป็นไงคะ สนุกกันไหมคะอ่าถ้าสนุกแล้ววันหลังเด็กๆสามารถเต้นได้อีกนะ วันนี้คุณครูโยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแอลนะคะ วันนี้ครูแอลจะมาสอนเด็กๆเรื่องอาหารของสัตว์ค่ะ เด็กๆดูสิคะ มีสัตว์เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วรู้ไหมคะ อาหารของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยกินไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากรู้ อยากรู้หรือยังคะ เดี๋ยวเราไปรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูอาหารของสัตว์ก่อนนะคะอ่าอาหาร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เนื้อนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเนื้อเนื้อสัตว์เนี่ยสัตว์อะไรที่ชอบกินเนื้อคะเด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆไปคิดก่อนนะคะว่าสัตว์อะไรกินเนื้อเป็นอาหารค่ะ ต่อไป ตัวอะไรคะเด็กๆ เกาะต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่บนใบไม้ อ่าเจ้าหนอนนั่นเอง เอ๊ะเจ้าหนอนเนี่ยจะเป็นอาหารของสัตว์อะไรนะ เดี๋ยวให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นหญ้านะคะ เด็กๆรู้ไหมหญ้าเป็นอาหารของสัตว์อะไร ให้เด็กๆคิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะ ว่าหญ้าเนี่ยเป็นอาหารของสัตว์อะไร ต่อไป ใบไม้ค่ะเด็กๆใบไม้ก็เป็นอาหารของสัตว์อะไรนะ อยากรู้ไหมคะ ให้เด็กๆคิดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนพร้อมๆกันค่ะต่อไป อาหาร เม็ดนะคะอาหารเม็ดนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าอาหารเม็ดเนี่ยเป็นอาหารของเจ้าสัตว์อะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องอาหารของสัตว์กันนะคะอา อาหารของสัตว์ทะเล อะไรคะเด็กๆเนื้อใช่ไหมคะแล้วเด็กๆคิดว่าเนื้อเนี่ยเจ้าสัตว์ตัวประเภทไหนนะที่ชอบกินเนื้อ เด็กๆช่วยคุณครูเลือกหน่อยค่ะว่ามีสัตว์อะไรชอบกินเนื้อ อ่าตัวอะไรคะเด็กๆอันนี้ตัวอะไรคะจระเข้นั่นเองที่ชอบกินเนื้อ อ่าแล้วมีตัวอะไรอีกคะเด็กๆช่วยครูเลือกหน่อยค่ะ อ่าเจ้าตัวอะไรคะ เสือใช่ไหมคะอ่าเจ้าเสือก็ชอบกินเนื้อนั่นเองค่ะ อ่าต่อไป เจ้าหนอนเด็กๆรู้หรือยังคะว่าเจ้าหนอนเนี่ยชอบกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆอ่าเจ้าหนอนสัตว์อะไรนะชอบกินหนอน อ่ามีปีกด้วยบินพึบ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 ตัวอะไรคะเด็กๆอ่านกค่ะเจ้านกเนี่ยชอบกินหนอนเป็นอาหารนะคะเด็กๆค่ะ อ่าอันนี้อะไรคะลูกอ่าหญ้านะคะแล้วสัตว์อะไรนะชอบกินหญ้าเด็กๆช่วยคุณครูหาหน่อยตัวอะไรเอ่ย อ่านี่ตัวอะไรคะลูกตัวอะไรคะควายใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะควายนะชอบกิน หญ้าเป็นอาหารนั่นเอง อ่าแล้ว เด็กๆคิดว่านี่ตัวอะไรคะเจ้ากระต่ายใช่ไหมคะเจ้ากระต่ายก็ชอบกินหญ้าเป็นอาหารเหมือนกันค่ะ เงี้ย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 อร่อยไหมคะเจ้ากระต่ายอ่าต่อไป อะไรคะเด็กๆใบไม้แล้วใบไม้อะเป็นอาหารของสัตว์อะไรคะอ่าเด็กๆดูซิว่าใบไม้เนี่ยสัตว์ตัวอะไรชอบกินใบไม้นะ เจ้าอะไรคะคอยาวๆเจ้ายีราฟใช่ไหมคะเด็กๆเจ้ายีราฟชอบกินใบไม้นะคะ อ่าแล้วอาหารเม็ดล่ะคะเด็กๆสัตว์อะไรชอบกินอาหารเม็ดนะ ที่ชอบเฝ้าอยู่ที่บ้านเจ้าอะไรคะ ช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าคะ อ่าเจ้าหมานั่นเองใช่ไหมคะชอบกินอาหารเม็ดเพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยเป็นอาหารของสุนัขนะคะ อ่าเหลือตัวสุดท้าย ตัวอะไรคะเด็กๆ ช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ อ่าส่งเสียงร้องเอกเอกเอกเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าอาหารของเจ้าไก่เนี่ยอาหารของมันคืออะไรคะอ่าเด็กๆดู เจ้าไก่นะคะก็จะชอบกินเมล็ดข้าวนะคะอ่าเมล็ดข้าวเปลือกเมล็ดข้าวสารนะคะ นี่ก็คืออาหารของสัตว์ค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะ อย่าลืมไปสังเกตนะคะ อาหารสัตว์ของแต่ละเด็กๆที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะว่าเขาชอบกินอะไร แล้ว เด็กๆคิดว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยชอบกินอาหารเหมือนกันไหมคะอ่าอาหารก็จะไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ครูแอลสอนเรื่องอะไรคะ อาหารของสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าอาหารของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยกินอาหารเหมือนกันไหมคะ อย่างเช่น อ่าเจ้าเนื้ออ่าเนื้อ สัตว์อะไรชอบกินเนื้อคะเด็กๆอ่าก็จะมีเจ้าเสือ เจ้าจระเข้ใช่ไหมคะอ่าแล้วเด็กๆสนุกไหมคะวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้านอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูแอลก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ